สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้แอดก็จะมาตาม ตัวเลขสูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยตัวเลขสูตรแม่นๆจากลุงหมายนะคะวันนี้แอดก็มีโอกาสได้ตามให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้บรรยากาศที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะก็ จะเงียบไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ยังไม่มีผู้คนเดินสายมานะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็มีรถตู้มาหนึ่งคันแล้วนะคะท่านผู้ชมตอนแอดเข้ามาก็รถตู้ก็กลับไปแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ก็จะ พาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับลุงหมายนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงหมายพร้อมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงไม้นะ
สวัสดีค่ะลุงหมาย
ครับสวัสดีคร
คะ สวัสดีค่ะลุงไม้
ับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะลุงโชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมา
ครับจะ ครับนิดหน่อยครับ โชคดีนิดหน่อย
อ๋อ โชคดีนิดหน่อยเนาะ
ครับ ถูกกับเขาเลยงวดนี้
อ๋อ
<chuckles>
จ้า
เพราะว่าผมผมผมไม่ได้ไปไปเน้นไอ้ตัวคู่ ผมไปเน้นตัวจับใหม่ ผมก็เลย
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดชอบลูกเก่าด้วยก็เลย
โอ้ชอบตัวเก่าก็เลยโชคดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับโชคดีได้หนึ่งเจ็ดแต่ไปดันไปถูกเลขอัน
อ๋อ แต่ว่า
ก็เลยได้ไม่เยอะ <laughs>
อ๋อจ้า แต่ว่าตัวงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวก็เข้าเนาะ
เข้าเข้าอยู่ในวงกลมอยู่นี่ไง
เข้า อยู่อยู่ใน
จ้า
นี่ในสามนี่เอง
ไอ้ตารางสามเหลี่ยม
อืม เข้าอยู่ในนี้
อืม
แต่ผม ผมไปไปจับใหม่ ผมว่ามันน่าจะมีหนึ่งมีเจ็ดเนี่ยผมก็เลย
อ๋อก็เลย
เออ ก็เลยเอาหนึ่งเจ็ดซื้อเอง
จะจับซื้อเองเลย ก็เลยโชคดีคนเดียว <laughs> อ่า
<laughs> ซื้อเจ็ดอีกครับ เออ โชคดีอะ
โชค
จ้า
นะ
โชคดีจะไม่ได้เยอะใช่ไหมลุงไม้
เออก็ขออภัยท่าน
อ๋อ
แฟนคลับทั้งหลายนะ เพราะว่าจับคู่ให้ไม่ถูก
จับคู่ไม่ถูกเนาะงวด
ครับแต่งวดงวดก่อนนี้ถูกถูกห้าสามตัวเลยข้าง
นี้
จ้ะ
ในไอ้สามเหลี่ยมมันสามตัว
อ๋อใช่ในสามเหลี่ยม
ในสามเหลี่ยมในตารางสามเหลี่ยม
มีเลยแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูก
ค่ะเข้าสามตัว
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็อยากให้แฟนคลับทั้งหลายเนี่ยให้เน้นเน้นเน้นดูจับเอาเองมั่ง
อืม อ๋อ
จับเอา
จ้ะ
มันบางทีผม
เองเนาะ
เนาะ
จับไม่ถูกเลย
เหมือนว่าเราชอบคู่ไหนก็จับเอาเองเนาะตามใจเนาะ
อืม อืมเน้นเน้นเอา
จ้ะ
ครับ เพราะว่าถ้าเราจับคู่บางทีมันก็เข้าบางทีมันไม่เข้าบางทีสามตัวเออ
ใช่ ใช่ค่ะลุงเนาะ
ครับ ก็อยากให้
ถ้าใครอยากจับเอาเองก็จับเอาเองเนาะ
ให้ดู เอาเองครับ เพราะว่า
นี่นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณก็ได้มาแล้วนะคะ
ได้มาแล้วเห็นแฟนคลับโทรมาเยอะอยู่นะ
ใช
เห็นบอกว่าเออแล้วรอวันนี้แหละ
่
วันนี้วันนี้จะไปออกให้
ก็มีเอฟซี ให้ตามให้เลยค่ะคอมเมนต์ถามทุกวันค่ะลุงหมาย
ครับ <chuckles>
ว่าจะรอสูตรลุงหมายรอสูตรลุงหมายค่ะ
เออ ครับ
ก็มีให้มาเหมือนเดิมเนาะลุงเนาะมีหกตัวเนาะ
เหมือนเดิมนี่หกหางเดี๋ยวนี้ตัวตัวสำรองไม่มีเลยครับตัวนี้
จ้ะ
ไม่มีตัวกันให้
ตัวสำรอง นะครับ
อ๋อ
ตัวกันถ้าถ้าถ้าจะกันก็เป็นสองแปดนะสองแปด
สองแปด
อ๋อสองแปด
ตัวตัวที่มาแรงอ่ะสองแปด
อ๋อจ้ะ
สองแปด
ที่ที่มันมีมันมีอยู่ในนี่นี่นี่
มันมี
ค่ะ
มีสองแปดเนี่ยสอง
อย่างนี้
ใช่
แปด
ไม่ลงไปด้วย
มีเนาะ
ครับสองแปด แต่ไม่ได้ลงในนี่ครับไม่ให้จับคู่เอา
จ้ะ อ๋อ
ให้จับคู่เอาเองก็ได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
งวดนี้ให้วิ่งเนี่ยผมก็ งวดงวดที่แล้วให้วิ่งห้า
วิ่งห้าเข้าเต็มเต็มเลยเนาะลุงเนาะ
เข้าครับให้
งวด
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
วิ่งห้า ครับห้าหนึ่งเจ็ด
งวดนี้ให้วิ่งอะไรล่ะลุง
ว่างวดนี้ให้วิ่งแปดนะครับ วิ่งแปด
งวดนี้วิ่ง
วิ่งแปด
วันนี้แปดครับ
แปด
น่าจะเข้า
วิ่งแปดบนล่างเลยเนาะ
งวดนี้ ครับบนล่าง
จ้ะ
วิ่งเลยแปด
สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งเนาะ
ครับ
รีบวิ่งได้เลยนะคะ
วิ่ง วิ่งอ่าให้ถูกมาสี่งวดห้างวดแล้วให้วิ่งเนี่ยนะครับ
ใช่เลขวิ่งเข้ามาตลอดเนาะ
เออวิ่งถูกถูก
แต่ว่าไอ้จับคู่นี่แหละงวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะหลุดจ้ะ
มัน หลุดหลุดหลุดจับคู่ให้ไม่ถูก แต่ว่า
ตัวเลขเข้านั่นแหละแต่ว่าเรา
ตัวเลขมันเข้าอยู่ด้านในนี่มัน
ค่ะเราจับไม่ถูกกันเองค่ะลุง
ครับ เราเราก็ขออภัยท่านแฟนคลับทั้งหลายที่
อ๋อ
ที่ที่ที่มาซื้อจับคู่ไม่ได้จับคู่เอาเอง
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็มีแปดมีศูนย์มีเก้านะคะแล้วก็มีหกมีสี่มีสองนะคะ ลุงจับคู่ให้มีสองหกหกสองสองสี่สี่สองแปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปดและก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ หรือไม่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านจับคู่เอาเองนะคะว่าจะชอบตัวไหนนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็เข้ามาตลอดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เข้า ครับเข้า
ถ้าจับดีๆก็จะถูกทุกงวดเนาะลุงเนาะ
ครับดูละเอียดละเอียดแล้วก็พิจารณาไปด้วย
จ้ะ พิจารณาดูเนาะ
ครับ
จ้ะ
วันนี้น้อยนะครับนี่หกหาง
หกหางเนาะให้มาหกหาง
หางตัวชอบ ตัวตัวชอบก็คือแปดนี่แหละแปดเก้า
แปดเก้ากับแปดหกเนาะลุงเนาะอ๋อ
แปดหก ครับ ตัวที่ชอบ
โอ้ย
แต่ตัวตัวที่ ที่น่าซื้อก็คือสองแปด
อ๋อสองแปด
ตัวตัวสำรองนะตัวตัว
ลุง
ที่
ตัว
ลุง
ไม่ได้เขียนลงป้องกันแปด
กันอ๋อตัวกันของลุงคือสองแปดเนาะ
ครับสองแปด
นี่นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายนะคะก็วันนี้ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
เออ มารอ
ชอบตัวไหนก็รีบจัดได้เลยนะคะ นะลุงเนาะ
<laughs> ครับ
หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ ช่วยอุดหนุนลุงหมายก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
ลุงก็
เออก็มีหลายท่านอยู่นะที่ช่วยมาช่วยอุดหนุนหลายท่านอยู่ที่
นี่นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
โทรมาซื้อหวยบ้าง
คำนวณของลุงหมายก็ได้มาแล้ว
โทรมาแล้วบอลุง
เออเอามาช่วยทำบุญบ้างแถวทางบุรีรัมย์
แปด
อ๋อ
เขาโทร
ศูนย์เก
ค่ะ
มาเขาเอาเงินมาให้เขาส่งเงินมาให้
้า หก สี่สอง
อ๋อจ้ะ
เออสมทบสร้าง
แปดศูนย์เก้าหก
ค่ะ
เอาแล้วว่าไอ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 
สี่สองนะคะ
ไอ้ที่ลงทานให้ไกลวันเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เขา
ตัวเลขที่อยู่ในตารางนะคะ
อ๋อ
บอกว่า
ส่วนตัวเลขที่จับ
โทรมาคุยแล้วใช่
ครับ
คู่ให้
ไหมคะ
โทรมาคุยแล้ว
ก็มีสอง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเงินเขาส่งมาให้แล้วที่สมทบสร้างผมเอาไปให้ผู้ช่วย
หกหกสองนะคะ สองสี่สี่สองนะคะแล้วก็แปด
อ๋อเอาไปมอบแล้วใช่ไหมคะ
ครับมอบให้แล้วครับ
หกหกแปด
ค่ะก็มี
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
นะคะ
ผมทำบุญ
แปด
จ้า
ให้ไปแล้ว
เก้า
ก็
ไม่มีหาย
เก้าแปดนะคะแล้วก็
เห็นคอมเมนต์
ครับ
ศูนย์เก้าเก้า
มาบอกเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
ศูนย์นะคะแล้วก็
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อ ผมลืมชื่อแกวันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวกันของลุงหมายที่บอก
นะผมอยู่ในดูยูทูบ เดี๋ยวผมดูอยู่แต่
อ๋อใช่เพราะ
แต่ไม่ได้เขียน
ว่า
ว่าแกจะส่ง
ลงไว้ให้นะคะก็คือสองแปดแปดสองนะคะสองแปดแปดสองก็คือตัวกันนะคะที่
ไปในไลน์นะลุง ชื่อคุณ ยุพดีนันทวันเนาะ
ที่
ครับใช่ใช่
ลุงหมาย
นันทวันคุณยุพดีนันท
ใช่
ไม่ได้เขียนลงไว้ในนี้นะคะ
วันได้โอนเงินผ่านลุงไม้
ครับ
ห้าร้อยบาทเนาะ
ครับก็เอา
แล้วก็ลุง
ผู้ชม
สมทบให้
ก็ได้นำ
ก็ลองพิจารณา
ผู้ช่วยแล้ว
ไปมอบให้
ดูนะคะ
ผู้
พี่ทัศน์แล้วเนาะ
ว่าชอบหรือไม่
ครับผู้
ผู้ช่วย
ชอบนะคะ
ช่วย
กับผู้ช่วยแล้วเนาะ
ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่
ครับครับ
มอบเรียบร้อยแล้วเนาะ
ชอบก็ผ่าน
มอบเรียบร้อย
ลุงเนาะ
นะคะ
ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปให้ไป
จ้า อ๋อเพราะว่าแอด
ชอบก็ผ่านนะคะ
ก็ให้ ให้ฝาก
แอดก็เพิ่งมาเนาะ
แอดก็มีหน้าที่นำเสนอ
ฝากไปทาง
จ้า
แนวทางให้นะคะ
แอด โอ้ละอองนี่แหละ ฝาก
จ้า
เออ ฝากกับละอองนี่แหละบอกว่า
สำหรับตัวเลขสูตรคำนวณของลุงหมายในวันนี้นะ
โอ้ ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ
คะ
ให้
ค่ะ
ละอองยืนยันให้ด้วย
จ้าก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยเนาะลุงไม้เนาะจ้า
ครับ สาธุให้อนุโมทนาสาธุให้แกด้วยที่
ก็ตามนะคะ
ให้แกถูกหวยอีกวันนี้
จ้างวดนี้ก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเนาะลุงเนาะจ้า
ครับ เราก็อยากให้แฟนคลับถูกเลยงวดนี้น่าจะถูกไม่น่า ผิดหรอก
ค่ะลุง
เพราะว่าขอหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็คงจะให้ถูก
ไม่ ไม่พลาด
อ๋อ
งวดที่แล้วเราขยับไปตรงนั้น
เนาะ
มันไม่ถูกเนาะแต่ตรงนี้ถูกบ่อยนะ
<laughs> ใช่ถ้าถ้าอยู่จุดเดิมเนาะลุงเนาะ
<laughs> ครับถูก
จับคู่ถูกเนาะ
เขาก็ถูกเลย
ถ้าเปลี่ยนที่ พลาด
ผิดทันทีเลยพลาดทันทีเลย
พลาดเลย <laughs> หรือว่าเป็นกับที่เนาะลุงเนาะหรือว่ายังไงเนาะ
นี่วันนี้น่าจะถูกวิ่งก็วิ่งถูกแหละงวดนี้ไม่ผิดหรอกแปด
จ้ะ
วิ่งเลยวิ่งแปดครับ
วิ่งเป็ดเนาะวิ่งเป็ด เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะก็วิ่งเป็ดได้เลยนะคะบนล่างนะคะเพราะว่าลุงหมายก็ฟันฟันตัวไหนก็จะออกตัวนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะลุง
ครับ แต่ตัวเองก็ส่วนมากไม่ค่อยจะถูก แต่เนี่ยนี้
อ๋อ
ไอ้ไอ้แฟนคลับคงจะผิดเลยไอ้ตัวเองดันไปถูกนี่
<laughs>
แต่อาจจะถูกไหม
ไม่เป็นไรผิดถูกไม่ว่ากันค่ะลุงเนาะ
เออ
บางคนเขาอาจจะจับเอาเอง
เราก็ดูไป
ใช่จ้ะ
ก็อย่าว่ากันนะผิดถูกก็เราให้เราก็พยายามหาตัวดีๆมาให้
อ๋อ จ้ะ
จ้ะ
แต่ก็พยายามเน้นๆให้ ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยที่มัน มันไม่เข้า
ค่ะ
จ้ะก็เราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะลุงจ้ะ
อืม มันเข้าแล้วมันจับคู่ไม่ถูก
จ้ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็ก็พยายามให้แฟนคลับทั้งหลายไหนเน้นๆดูจับเอาเองมั่ง
จับตัวในตารางเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับเผื่อมันถูก
ใช่งวดก่อนเข้าเต็มเต็มเลยสามตัว
ตัวในตารางที่
สามตัว
มีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดเนาะ
ครับ
มีหมดเลย
จ้ะ
<laughs> มีทุก
มีทั้งสามตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกกันเองนะคะก็พลาดไปค่ะท่านผู้ชม
เอ้ย อืม ก็ไปเข้ากับเลข
เลขอัน
อืม
เลขอั้นเขาด้วย
อ๋อจ้ะ
ก็เลยได้น้อยลง
ได้น้อยลงแล้วเนาะ
เข้ากับเลขแม่น้ำหนึ่งเนาะ
เออ เข้ากับเลขแม่น้ำหนึ่ง
<laughs>
ก็เลยได้น้อยลง
อ๋อจ้ะ
โอ้ยว่าตาย
งวดนี้มั่นใจไหมคะลุง
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้วันงวดนี้เอาไปอย่าเอาถึงร้อยเลย
มั่นใจ
เอาสักแปดสิบพอแล้ว
อ๋อ <laughs>
ถ้าร้อยเดี๋ยวมัน
อ๋อ
จะยืนยันมากเกินไป
ไว้เผื่อบ้างเนาะลุงเนาะเผื่อ
เผื่อเผื่อผิดสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออผิด
จ้ะ
งวดนี้ผิดถูกแน่
ได้
งวดนี้ถูกแน่อ๋อจ้ะ
งวดนี้ ครับ ถูกแน่ๆแหละ แต่ว่าเนี่ยตัวเก่งนี่
แปดเก้า
ก็อย่า
อ๋อ
แปดหก
ลืมนะตัวสำรองนะสองแปดนะครับ
สองแปดตัวสำรองอ๋อแต่ว่าไม่ได้จุดเนาะลุงเนาะ
ครับสองครับสองแปด ครับไม่ได้จดให้
ค่ะ
แล้ว
ก็ให้ลุงอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะลุง
อ่าสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เอ่อ อวยพรให้แฟนคลับของละออง channel แล้วก็มิว channel นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ติดตามก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้
ค่ะ
ทั้งสองท่านด้วย
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แกก็สุดท้ายนี้ก็ขอวิงวอนให้หลวงปู่หลวงปู่ทาง หลวงปู่สวงของเราเนาะที่ละสังขาร
ค่ะ
ที่บ้านลุน ตำบลอาโพน บัวเชษ อำเภอ จังหวัดสุรินทร์ครับที่ เราได้มาทำไอ้ YouTube วันนี้ก็ขอให้ แฟนคลับทั้งหลายจงโชคดีทุกคนนะครับของละอองและก็ มิว channel
ค่
ค่
ที่ได้
ะขอบคุณ
ะ
ติดตามมา
ค่ะ
ก็ให้โชคดีทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะลุงสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณลุงค่ะขอบคุณลุงหมายมากนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> พูดขัดขัดเขินๆด้วยนะ